นะ ซอสพริกช้อนหนึ่งค่ะ ผงพิเศษ ผงแซ่บ ผงนัวลงไปค่ะ ใส่มาม่าลงไป มาค่ะ วันนี้สาวเดือนจะพาทุกคนมายำมาม่านะจ๊ะ ยำมาม่าอันนี้จ้ะ มาม่าต้มยำกุ้ง มีปลาหมึกค่ะ หนวดแล้วก็กุ้งนะจ๊ะ มีหมูยอนะจ๊ะ มีปูอัดด้วยจ้ะ เราจะมาลวกทุกอย่างเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เอาไปลวกจ้ะพี่น้องจ๋า น้ำเดือดๆ นี้เลยนี่ เอาเส้นลวกก่อนนะจ๊ะ เส้นมาม่าลวกก่อนเลย มันบ่คาวค่ะพี่น้อง เอาเส้นลงไปเลย มาค่ะ ไม่ลวกนานนะจ๊ะ เดี๋ยวเส้นอืดนะ ลวกพอสุกค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ตักขึ้นเนาะ ตักขึ้นพักไว้จ้ะ เอาหมูยอมาลวกตัวค่ะ หมูยอก็สุกแล้ว เราไม่ต้องลวกนานนะจ๊ะ พอแล้วจ้ะ มันสุกแล้ว เราลวกผ่านน้ำร้อนเนาะ ขึ้นจ้ะ ลวกกุ้งต่อจ้ะ กุ้งกับปลาหมึกลวกพร้อมกันเลยจ้า กุ้งบ่เปลือกออกได้จ้ะ เป็นคนมักกินแบบนี้จ้ะ สีสวยด้วยจ้ะ ลวกไปจ้ะ ปลาหมึกอย่าลวกนานนะจ๊ะ เดี๋ยวเหนียวแข็งค่ะ ลวกพอดีพอดีค่ะ ลวกพอดีสุก กุ้งก็อย่าลวกนานจ้ะ มันแข็ง ลวกพอสุกค่ะ หมูสับจ้ะพี่น้องจ๋า เอามารวนจ้ะ เอามารวนใส่รสดีเนาะจ้ะเนาะ เป็นน้ำเนาะจ้ะเนาะ น้ำสต๊อกก่อนเนาะ มาค่ะพี่น้อง มายำมาม่ากัน อันนี้เป็นหมู รวนหมูแล้วจ้ะเด้อ รวนหมูสับ ใส่น้ำไปด้วย จะได้มีน้ำยำเนาะ อันนี้เป็นอันน้ำเชื่อมที่ข่อยเฮ็ดไว้นะจ๊ะเนาะ ใส่สองซอง บีบมะนาวลงไป มะนาวข่อยใส่ลูกหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ใส่พริกลงไปจ้ะ พริกนี้มีพริกแห้ง ก็พริกแดงและพริกเขียวนะคะ เผ็ดตามชอบเลยจ้ะ เผ็ดตามชอบเลยนะจ๊ะ ก็จะเพิ่มสีสันด้วยซอสพริกนะ ซอสพริกช้อนหนึ่งค่ะ ใส่ผงพิเศษ ผงแซ่บ ผงนัวลงไปค่ะ ใส่น้ำปลา 2 ช้อนก่อนค่ะพี่น้อง แล้วค่อยมาเติมเอาเนาะ สาวเดือนจะใส่นี่ด้วยค่ะ เครื่องปรุงมาม่า เพิ่มความหอมค่ะ ก็จะมีอะไรนะคะ พริกเผาที่อยู่ในซองมาม่าค่ะ พริกเผาที่อยู่ในซองมาม่าเนาะ ชอบค่ะ ชอบความหอม ใส่ไปค่ะ นี่ค่ะ น้ำยำเรา ปรุงรสน้ำยำก่อน หรือน้ำตาลค่ะ น้ำตาล เราปรุงรสตามต้องการแล้วนะพี่น้อง เราก็ใส่ลงไปค่ะ เครื่องที่เราลวกนะ ใส่ลงไปโลด แซ่บๆ นะ สีสัน สีสันยำสาวเดือนนะ ใส่มาม่าลงไป ใส่ผักต่างๆ ลงไปเลยพี่น้องจ๋า คน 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 แซ่บๆ พี่น้อง อุ้ย สีสันยำก่อนนะ สุดยอด น่ากินมาก โอ้ หกเหี่ย ไปจ้ะพี่น้องจ๋า ไปใส่น้ำสาวเดือน กุ้งทั้งตัวเลยจ้ะ ยำ